การอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่ไม่ค่อยเอาการเอางาน ต้องปรับตัวยังไงดีครับมึงนะปรับตัวเองก่อนเลย เพราะมึงด่าชาวบ้านไม่เอาการเอางานกูว่ามึงก็ไม่แพ้กับมันเหมือนกัน อีนั่นก็กำลังตั้งคำถามนี้แล้วว่ามึงก็ไม่ต่างจากกู ใช่หรือเปล่าสุดท้ายอีนี่ตั้งคำถามว่าอาจารย์คะ EA เนี่ยมันไม่เอาการเอางานเลยดิฉันจะปรับตัวยังไง EA ก็พูดว่ากูก็กำลังถามถึงมึงอยู่เหมือนกันว่ามึงก็ไม่เอาการเอางานกูจะต้องปรับตัวยังไงเหมือนกัน ต่างคนต่างมันอะไรมันต่างคนต่างว่า มันต่างเห็นว่าตัวเองขยันมันต่างเห็นว่าอีนั่นขี้เกียจ แต่สุดท้ายแล้วงานใคร งานเขาไม่ใช่งานเรา เราต้องทำงานเราอย่างเต็มที่ไหมอย่างเต็มที่เรามัวแต่เอาเวลาเราไปนั่งจับผิดชาวบ้านเขาไม่ทำงานวันๆเดินล่อนไปล่อนมาเดินทำตัวยุ่งเดินขึ้นเดินลงเดินกวาดเดินแกว่งแต่ได้การได้งานไหมไม่ได้การได้งานแต่คำถามมันไม่ได้การได้งานใครเป็นคนไม่ได้การไม่ได้งาน มันเป็นคนไม่ได้การไม่ได้งานแล้วเมื่อมันไม่ได้การไม่ได้งานใครเป็นคนเสียผลประโยชน์ มันเป็นคนเสียผลประโยชน์และคำถามคือเราจะต้องปรับตัวอะไร ต้องปรับไหม ไม่ต้องปรับยกเว้นทำงานเป็นหมู่คณะต้องได้รับผลกระทบซึ่งกันและกันอันนี้ถ้าเราตื่นตักเตือนไม่ได้เราต้องบอกแก่ใครอะบอกแก่หัวหน้างานของเราให้เขาช่วยเหลือและจัดการบริหารจัดการกับกิจการงานตรงนี้ให้บริบูรณ์สมบูรณ์